เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของทีมเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางกันก่อนเลย หนึ่งในคนที่มีข่าวอย่างหนักกับทีมของเราตั้งแต่ช่วงต้นซัมเมอร์นี้ก็คือมานูโคเน่มิดฟิลด์ตัวเก่งของทางสิงห์หนุ่มโบรุสเซียมึนเช่นกรัดบัคหลังจากเจ้าตัวทำผลงานได้อย่างโดดเด่นให้กับต้นสังกัดของเขา นั่นทำให้เขาเป็นหนึ่งในขุนพลของทีมชาติฝรั่งเศสชุดลุยศึกชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีในช่วงซัมเมอร์นี้แต่เจ้าตัวก็มาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บที่บริเวณหัวเข่าระหว่างเกมกับทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ นั่นทำให้เราได้เห็นภาพของเขาต้องใช้ไม้เท้าช่วยค้ำยันเพื่อเดินออกจากสนามในเกมนัดดังกล่าวทำให้หลายคนเชื่อว่ามันน่าจะส่งผลกระทบต่อการย้ายทีมของเขาในช่วงซัมเมอร์นี้ ล่าสุดตามการเปิดเผยของทางเคราโดเซโออาเน่กุนซือของทางกรัดบัคก็ออกมายอมรับว่าอาการของโคเน่นั้นไม่ได้น่าเป็นกังวลใจเท่ากับตอนแรกแต่ก็ต้องรอผลการตรวจอย่างละเอียดอีกครั้ง มันสำคัญที่อาการบาดเจ็บของเขาไม่ได้รุนแรงมากขนาดนั้นนะเซโออาเน่กล่าว เขาจะต้องใช้เวลาในการพักรักษาตัวราวหกสัปดาห์แน่นอนว่าในสัปดาห์หน้าเขาก็จะได้พักต่อ เขาลงเล่นมาเกือบทุกเกมในศึกชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีอย่างไรก็ตามเมื่อเขาหายจากอาการบาดเจ็บกลับมามันก็ชัดเจนว่าเขาจะกลับมาฟิตเต็มที่อีกครั้งแน่ เราไม่ค่อยจะได้เห็นเขาได้รับบาดเจ็บแบบนี้มากเท่าใดนักแต่ทีมแพทย์ของเราก็ยังคงไม่ประมาทและมันจะมีการตรวจรวมถึงการประเมินอาการของเขาเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่ง แม้อาการของโคเน่จะไม่รุนแรงแต่ทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของทีมเราก็ได้ระบุว่านั่นจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อการย้ายทีมของเขาแน่ซึ่งอาจจะต้องชะลอออกไปอย่างน้อยที่สุดก็เป็นช่วงท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่สองของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาอัปเดตความคืบหน้าของอีกหนึ่งดีลที่มีความพยายามจะโหมกระแสข่าวกันขึ้นมาเมื่อไม่กี่วันก่อน เมื่อเอเย่นต์ส่วนตัวของทางเฟเดริโก เคียซาปีกทีมชาติอิตาลีได้เดินทางมายังประเทศอังกฤษเพื่อผลักดันการย้ายทีมของนักเตะหลังจากทางยูเวนตุสจำเป็นต้องปล่อยสตาร์ดังบางรายออกจากทีมของพวกเขาไปเพื่อรักษาสถานะทางการเงินของสโมสรจากการที่พวกเขาหลุดจากท็อปโฟร์และไม่ได้ตั๋วไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในการแข่งขันฤดูกาลหน้า นั่นทำให้เคียซ่าติดโผดังกล่าวและการเดินทางมาอังกฤษของเอเย่นส่วนตัวของเขาในครั้งนี้ก็เพื่อเข้าพูดคุยกับทางลิเวอร์พูลและนี่คือจุดหมายปลายทางที่ตัวของนักเตะเองอยากจะย้ายมาเล่นด้วย อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ทางเจมส์เพียสนักข่าววงในมือหนึ่งของทีมเราซึ่งปัจจุบันทำงานให้กับทาง The Athletic สื่อเชื่อถือได้ก็ออกมายืนยันไปแล้วว่าลิเวอร์พูลไม่ได้ความสนใจในตัวของเคียซ่าณเวลานี้ ล่าสุดทางจากัวเทาบอตอีกหนึ่งกูรูด้านการซื้อขายของทางฟุตบอลทรานเฟอร์ก็ออกมายืนยันไปในทิศทางเดียวกันแล้วว่าแม้ลิเวอร์พูลจะเคยให้ความสนใจในตัวของเคียซ่าเมื่อหลายปีที่แล้วทว่าสถานการณ์ในตอนนี้ได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วและสโมสรของเราก็ไม่มีความคิดจะรื้อฟื้นความสนใจในตัวเขาขึ้นมาอีกครั้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากประวัติอาการบาดเจ็บของเจ้าตัวในช่วงหลัง แหล่งข่าวได้บอกกับผมว่าเฟเดริโก เคียซ่าพยายามผลักดันการย้ายไปอยู่พรีเมียร์ลีกเทาบอตกล่าว เขาไม่มีความสุขที่ตูรินและค่าตัวของเขาก็ถูกตั้งเอาไว้สูงถึงหกสิบล้านยูโรซึ่งนั่นเกินกว่าความเป็นจริงไปมากเนื่องด้วยปัญหาอาการบาดเจ็บที่เขาต้องเผชิญในช่วงหลัง เขาต้องการย้ายทีมแต่ลิเวอร์พูลไม่ได้ให้ความสนใจในตัวเขาอีกแล้วแม้พวกเขาจะเคยชื่นชอบเขาเป็นอย่างมากเมื่อปี สองพันสิบเก้า ไปกันต่อเลยกับข่าวที่สามของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาเรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งในนักเตะคนสำคัญของทีมเราอย่างทางเตียโก้ อัคคันทารามิดฟิลด์เท้าช่างทองกันบ้าง เมื่อเขาตกเป็นกระแสข่าวอย่างหนักเรื่องการย้ายทีมหลังจากเจ้าตัวอยู่ดีๆก็ลบประวัติเกี่ยวกับสโมสรลิเวอร์พูลออกจากหน้าอินสตาแกรมส่วนตัวของเขาจนกลายเป็นประเด็นขึ้นมา จากนั้นมันก็มีรายงานข่าวตามมาอีกว่าเขาได้รับความสนใจจากทั้งสโมสรในประเทศซาอุดิอาระเบียและรวมถึงกาลาตาสรายทีมชื่อดังจากประเทศตุรกีอยู่ในเวลานี้ ล่าสุดทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งก็ได้ออกมาเคลียร์ชัดในประเด็นนี้ระหว่างไปออกรายการ Born and Red ซึ่งเขาก็ยืนยันว่าเตียโก้ยังคงต้องการอยู่ในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไป ด้วยความสัตย์จริงเลยนะผมยืนยันได้เลยเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับพวกคุณว่าเตียโก้ อัคคันทาร่ายังคงต้องการลงเล่นกับลิเวอร์พูลต่อไปจริงๆโรมาโนกล่าว เขายังคงมีความสุขดีกับลิเวอร์พูลและมีสมาธิอย่างเต็มที่กับพวกเขาผมมั่นใจเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยสำหรับเรื่องนั้นทางเดียวที่จะเปลี่ยนเรื่องนี้ได้ก็คือการที่ลิเวอร์พูลไปบอกกับตัวของเตียโก้เองว่าเราอยากจะให้นายย้ายทีมออกไปแต่จากสถานการณ์ณวันนี้มันยังไม่ได้มีเรื่องราวแบบนั้นเกิดขึ้นนะแล้วทั้งสองฝ่ายเองก็ยังคงมีความสุขดีที่จะเดินหน้าร่วมกันต่อไป ดังนั้นสำหรับเคสของตีอาโก้มันยังไม่มีอะไร และผมก็คาดว่าเขาจะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปจนกระทั่งสิ้นสุดฤดูกาล จากนั้นค่อยย้ายทีมในฐานะนักเตะฟรีเอเย่นต์ตอนซัมเมอร์หน้า คนวงในเองก็มองเช่นนั้นเหมือนกัน มันมีข่าวลือที่เชื่อมโยงเขากับสโมสรในตุรกี ซึ่งผมยังไม่เห็นอะไรที่เป็นรูปธรรมนะ แต่มันมีความสนใจจากประเทศซาอุดิอาระเบียเข้ามาจริง มันมีการทาบทามตีอาโก้ตั้งแต่เมื่อหนึ่งเดือนที่แล้ว แต่คำตอบที่พวกเขาได้กลับไปณตอนนั้นก็คือ เขายังคงมีสมาธิกับลิเวอร์พูล และเขาก็ต้องการอยู่กับสโมสรต่อไป ไหนๆก็พูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับแผงมิดฟิลด์ของเรากันไปแล้ว ข่าวที่สี่ของวันนี้เรามาดูเรื่องเป้าหมายการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของทีมเราในประเด็นนี้กันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางโรเมโอ ลาเวีย มิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลของทางนักบุญเซาท์แฮมป์ตัน หลังจากเขาได้กลายมาเป็นเป้าหมายลำดับต้นๆของทีมเราในช่วงหลายวันที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้หนึ่งในอุปสรรคใหญ่ที่สุดสำหรับดีลนี้ก็คือเรื่องของค่าตัวของนักเตะที่ทางเซาท์แฮมป์ตันได้ตั้งเอาไว้สูงถึงระดับ ห้าสิบ ล้านปอนด์สำหรับนักเตะที่มีอายุเพียงแค่ สิบเก้า ปีเท่านั้น แถมเขายังเพิ่งผ่านประสบการณ์การลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่มาเพียงแค่ สามสิบหก นัดเท่านั้น ทำให้ลิเวอร์พูลของเรามองว่านั่นเป็นค่าตัวที่สูงเกินกว่าความเป็นจริงไปมากทีเดียว อย่างไรก็ตามไม่ใช่แค่สโมสรของเราที่มองเช่นนั้น บรรดาทีมที่จับตาดูเขาอยู่ ไม่ว่าจะเป็นทางเชลซี อาร์เซนอล และรวมถึงทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ต่างก็มีมุมมองถึงค่าตัวของเขาที่ไม่ได้แตกต่างกัน นั่นทำให้จนถึงตอนนี้ยังไม่มีสโมสรใดยอมยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวนักเตะตามจำนวนที่ทางเซาท์แฮมป์ตันได้ตั้งเอาไว้ดังกล่าวข้างต้น นั่นทำให้ล่าสุดตามการเปิดเผยของทาง Daily Mail สื่อชื่อดังแดนผู้ดีก็ได้ระบุว่าทางฝั่งของเซาท์แฮมป์ตันเองก็เริ่มมีการขยับตัวให้เห็นแล้ว เมื่อเปิดค่าตัวของลาเวียลดต่ำลงมาอยู่ที่ตัวเลข สี่สิบห้า ล้านปอนด์หรือน้อยกว่าที่พวกเขาได้ตั้งเอาไว้ในตอนแรก ห้า ล้านปอนด์ด้วยกัน แม้กระนั้นมันก็มีการวิเคราะห์กันต่อไปว่ามันอาจจะเป็นการลดค่าตัวของนักเตะลงมาตามลำดับเพื่อรอให้มีการยื่นข้อเสนอขอประมูลแย่งชิงตัวเขา ซึ่งสุดท้ายจะทำให้มูลค่าของทางลาเวียกลับมาทะยานสูงขึ้นอีกครั้งก็เป็นได้ เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ห้า ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ เราขยับมาดูการไล่ล่าตัวนักเตะใหม่ในตำแหน่งปะการังตัวกลางเพิ่มเติมสำหรับช่วงซัมเมอร์นี้ของทีมเรากันบ้าง ก่อนหน้านี้คนที่มาแรงขึ้นมาก็คือทางเรวี่โควิลปะกหลังดาวรุ่งอนาคตไกลของทางสิงโตน้ำเงินครามเชลซีซึ่งแม้ว่าทีมของเราจะให้ความสนใจในตัวเขาอยู่อย่างจริงจังแต่อุปสรรคใหญ่ที่สุดของดีลนี้ก็คือการที่เชลซีไม่ต้องการจะปล่อยตัวเขาออกจากสโมสรแถมยังมองเขาเป็นส่วนหนึ่งในแผนการทำทีมในระยะยาวของพวกเขาอีกด้วย ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากพีทโอรุนักข่าวคนดังก็ระบุว่าเพอร์ชูสปะกหลังตัวเก่งของทางกระทิงหินโตลีโนได้กลายมาเป็นเป้าหมายใหม่ที่มาแรงแซงทางโค้งขึ้นมาในช่วงนี้ เมื่อเขาตรงกับความต้องการในทุกด้านสำหรับทีมของเยอร์เกนคล็อปแถมยังถูกมองว่าเป็นนักเตะหนุ่มที่มีศักยภาพซึ่งสามารถพัฒนาฝีเท้าของเขาจนกลายมาเป็นแข้งระดับท็อปคลาสต่อไปได้ ไม่เพียงเท่านั้นดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ปียังเป็นตัวเลือกที่ถูกกว่าปากหลังตัวกลางคนอื่นๆที่ลิเวอร์พูลหมายตาอยู่ก่อนหน้านี้โดยคาดว่าค่าตัวเพียงแค่ สามสิบสี่ ล้านปอนด์ก็น่าจะเพียงพอต่อการพรากตัวเขาไปร่วมถิ่นแอนฟิลด์ได้ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ